สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายวันพฤหัสค่ะ กับช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้ฝนชุ่มฉ่ำมาแล้วยามเย็นเนาะ กำลังทำกับข้าวเลยค่ะ ผัดพริกแกงผักบุ้งเนาะ หมูสับ <laughs> เสร็จพอดีฝนตก <laughs> เลยชุ่มฉ่ำเลยนะคะ สดชื่นเลยวันนี้เย็นสบายเลยค่ะ บอนเรา สดใสเลยกับบรรยากาศยามฝนพรำค่ะ ดูบอนสีเรานะคะ กอไผ่เขียวชอุ่มเลย ตกทั่วฟ้าเมืองสุรินทร์เลยค่ะ <laughs> กับบรรยากาศเย็นๆนี้นะคะ วันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดีแล้ว สดชื่นเลย ดอกไม้เราชุ่มฉ่ำ วันนี้เข้าสวนเนาะ แยกกอออมชมพูเนาะ ไหลเขาไหลยาวก็เลยแยกเนาะ ขยับ เลมอนลามเรามาทางนี้ แล้วก็จะแยกหน่อเนาะ ได้หลายอันเลยค่ะ กับ นี่ค่ะไหลออมชมพูแล้วต้นนี้เนาะ นี่บรรยากาศยามเย็น ฝนกำลังชุ่มฉ่ำเลยค่ะ <laughs> กับข้าวยังไม่ได้ใส่จานเลย <laughs> ตกหนักพอดี <laughs> กับบรรยากาศนะคะ สดชื่นสดชื่น กับแสบน้อยแล้วนี่ พี่เพชร สวัสดีท่านผู้ชมด้วยเนาะ สวัสดีนะ <laughs> สวัสดีค่ะ หมูอ้วน อ้วนอ้วน สวัสดีท่านผู้ชมด้วยเนาะ ได้ได้ได้ สวัสดีนะ สวัสดีนะ เย็นเย็นเย็น นอนชมวิวนะ บรรยากาศ พี่ต๊อกเราอยู่บนต้นมะม่วงโน้น เจอดำไล่ เดินข้ามมาฝูงนึง อยู่บนต้นไหน หลบฝนอยู่แหละ หลบอยู่ตรงไหนไม่รู้ น่าจะอยู่ในใบมะม่วง เข้าไปแอบหลบฝนอยู่ โอเคค่ะ กับบรรยากาศยามบ่ายนะคะ กับเล็กๆน้อยๆ คลิป นี้นะคะ มาชมนะคะ ยามเย็นๆค่ะ ขับรถขับราเดินทางกลับบ้านเลิกงานแล้ว ขับรถขับราปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวก็ทำกับข้าวต่อเลยค่ะ กับเมนูนี้เสร็จแล้วค่ะ เหลือ ทอดปลานิลนะคะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่เราเสร็จแล้วหนึ่งเมนูค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ กับบรรยากาศยามเย็นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจช่องเมนูแมวด้วยนะคะ นี่ค่ะ <laughs> ไหนหนู <laughs> ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย พี่เพชรเรา อาจ๊ะ อาจ๊ะ <laughs> นั่งหลบฝน สวัสดีค่ะ